สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับป้าแม้งอีสานบ้านนากันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ป้าแม้งกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูมะม่วงนะคะ ว่าปีนี้มันเหลือที่ป้าขอว่าช่อละช่อละลูกว่ามันให้เท่าไหร่นะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้พริกนะคะ ค่ะ พริกค่ะ ดูอันอัลมอนยา มอนอย่านะลูกนะ อย่ามาเหยียบต้นผักแม่นะอันมันออกไป มันจะเอาอะไรลูกฮะ มันอยากขึ้นบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูก เขาอยากขึ้นบ้านค่ะเขาอ้อนอยากขึ้นบ้าน แป๊บนึงแป๊บนึง อ้อนอยากขึ้นบ้านนอนพัดลมและอัลมอนค่ะ ก็อย่างนี้แหละ พี่เขาสองคนอยู่ข้างล่างค่ะเขาไม่ขึ้น โอเค ดูต้นดูป้าแล้วก็กล้วยไม้อันนี้ทับทิมนะคะทับทิม ย้ายออกมาจากสวนนาข้างในค่ะ ก็เริ่มออก ติยอดนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ที่ปีที่แล้วเขาไม่ได้ให้แล้วมันโค่นนะคะ ปีนี้ป้าขอสาม ได้หนึ่งก็โอเคค่ะ อาทุยทูค่ะ ดู ต้นนี้ปีที่แล้วเป็นรอง เป็นพระเอกรองนะคะ ปีนี้ให้สองลูก เป็นพระเอกค่ะ เป็นพระเอก ลูกกำลังโตเลยนะคะ ความจริงเขามีให้หลายลูกนะคะทีนี้พอพายุมาวันนั้นนะคะ ร่วงหมดเลยป้าเสียดายแต่ก็โอเคต้นเขายังเล็กอยู่ค่ะ ตามไปดู มะม่วงอกร่องนะคะ อกร่องปีที่แล้วไม่ให้ปีนี้ให้สองลูกนะคะ อกร่องค่ะ ก็โอเค อันนี้หนองแซงเพิ่งให้ยอดนะคะ เพิ่งให้ยอดใหม่ปีที่แล้วก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เขาก็มีช่อให้ช่อนะคะไม่รู้จะติดหรือเปล่าค่ะ เห็นไหมคะ ก็มีลูกอยู่นะ ป้าก็คอยดูลุ้น <laughs> ว่าเขาจะให้ลูกหรือเปล่า อันนี้โชคอนันต์ค่ะ โชคอนันต์เขาจะให้ทีหลัง ทุกทุกต้นนะคะทุกสายพันธุ์นะคะ ในตอนนี้เขาให้ยอดอ่อนเดี๋ยว คอยลุ้นว่าเขาจะ ให้ลูกไหมนะคะ โชคอนันต์หรือมะม่วงสามฤดูค่ะ ดูปีที่แล้วต้นนี้เป็นพระเอกนะคะ <laughs> ปีนี้ให้ลูกเดียวค่ะเจอพายุ นะคะตอนนี้ให้ลูกเดียวโตแล้วเหลืองเขามีแผลนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ ต้นนั้นไม่ได้เลยค่ะ เจอพายุเต็มเต็ม <laughs> โอเค อ่อนออกมาลูกออกมา ไม่ต้องไปเอามันหรอกปลาช่อนน้อยอยู่ตรงนั้นน่ะ ปล่อยมันลูกออกมา ออกมาลูกออกมาออกมามันจะเปื้อนเร็ว ปล่อยน้ำ ออกมาลูกออกมา มันมีปลาปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ มีปลาช่อนอยู่แถวๆนี้ค่ะ เวลาป้าปล่อยน้ำน่ะ ปลามันก็จะมาเล่นน้ำมาทวนน้ำนะคะ ออกมามันมันพอพอลูกพอมานอน ปลาขึ้นไปเด็กๆ พี่สุดใจ พี่ม่านปลาปลาขึ้นไป พี่บิ๊กรออยู่บนบ้านวันน่ะ มาแล้วปะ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  มาแล้วเร็วเร็ว เร็ว อัปเดตชีวิตประจำวันของป้าให้ดูนะคะ <laughs> ให้ได้ชมกันค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะไม่เบื่อนะคะ แล้วก็ จะ สรรหาเรื่องใหม่ๆ แต่ก็คงจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ ชีวิตและก็อาชีพของป้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ยังติดตามแล้วก็ไม่เบื่อกัน <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ป้าขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ